ถ้าอยากจะลงทุนพระในราคาหลักหมื่นเก็บแล้วสามารถต่อยอดธุรกิจได้
จริง ๆ แล้วเนี่ยพระราคาอยู่หมื่นหรือหมื่นต้นๆเนี่ยจริงๆมีเยอะจริงๆมีเยอะ
ถ้าลงทุน มีเยอะมีเยอะ
หาเยอะแต่ว่าเลือกว่าเป็น3หลวงพ่อแล้วกันนะเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีเป็นเหรียญรุ่นแรกปี 2511 คือเหรียญรุ่นนี้ช่วงสภาวะดีๆเนี่ยทะลุเกือบ 20,000 เนื้อทองแดง ปัจจุบันก็หมื่นบวกลบหรือหมื่นนิดหน่อย ถ้าอยากเก็บสะสมหรือมองอนาคตนะผมให้เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีเหรียญที่ 2 ก็ให้เป็นหลวงพ่อเปิ่นแล้วกันวัดบางพระจังหวัดนครปฐมเป็นเหรียญรุ่นพิเศษปี 2519 ราคาณปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะอยู่ที่หมื่นหรือหมื่นกว่าบาทเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงเนี่ยเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญประสบการณ์มากด้วยเลือกดูสภาพดีๆผมมองว่าอนาคตไปได้เหรียญปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์เขาเรียกว่ารุ่นอายุยืนอายุยืนเขาจะมี2แบบคือเหรียญนั่งเต็มองค์กับครึ่งองค์ผมมองว่าน่าจะอยู่หมื่นหรือหมื่นกว่าบาทแล้วเป็นเหรียญอยู่ระหว่างไม่เก่าและไม่ใหม่มากอย่างพ่อเปิ่นในปี
เขาบุญ ไกล
19พ่อเนื่องจุฬามณีเนี่ยปี 2511 อายุยืนเนี่ยน่าจะเป็นปี 17
ท่านสามารถโทรหาอาจารย์ออฟ
โทรตามได้เลย
โดยตรงได้เลย
0818262145 ครับ